ปัจจุบันหลายภาคส่วนในสังคมไทยได้ย้อนรอยวิถีชีวิตอย่างสมัยคนรุ่นเก่าก่อนที่เริ่มอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมการละเล่นการค้าขายการเดินตามรอยพ่อหลวงที่ให้แนวคิดเศรษฐกิจแบบพอเพียงเพื่อความร่มเย็นเป็นสุขเตือนสติให้คนไทยไม่ประมาทในการดำเนินชีวิตอีกทั้งประเทศไทยยังอุดมสมบูรณ์ในภาคเกษตรจนได้ชื่อว่าเป็นครัวของโลก คนตาบอดหลายคนมีอุปสรรคในการเลือกซื้ออาหารที่ปลอดภัย หลายคนก็อาศัยซื้อกับข้าวถุงที่ขายอยู่ทั่วไปหรือบางคนก็แล้วแต่ผู้ปกครองจะจัดหามาให้ อีกทั้งขาดความรู้ความเข้าใจด้านโภชนาการที่ถูกต้องจึงส่งผลให้คนตาบอดบางคนมีโรคประจำตัวเพิ่มขึ้นเช่นโรคเบาหวานความดันไขมันสูงโรคมะเร็งและอีกหลายโรคเมื่อสุขภาพไม่ดีก็ส่งผลให้ไม่สามารถทำงานหรือประกอบอาชีพที่ทำอยู่ได้อย่างเต็มที่ทำให้มีคุณภาพชีวิตที่ไม่ดี สมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทยซึ่งเป็นองค์กรคนตาบอดระดับชาติที่ให้การช่วยเหลือส่งเสริมทางด้านอาชีพการศึกษาและสวัสดิการให้กับคนตาบอดจึงได้จัดทำโครงการพัฒนาเกษตรกรตาบอดตามแนวทฤษฎีใหม่เพื่อส่งเสริมให้คนตาบอดในภาคเหนือตอนล่างได้มีสุขภาพที่ดีและมีความรู้ในการเพาะปลูกต่างๆอาทิเช่นผักพื้นบ้านผลไม้พื้นเมืองประจำถิ่นผักสวนครัวบางชนิดหรือพืชผักที่สามารถนำมาเพาะปลูกเองได้ในพื้นที่ที่จำกัดเพราะอาจจะเป็นทางเลือกหนึ่งที่สามารถนำมาจำหน่ายสร้างอาชีพและรายได้ให้กับคนตาบอดซึ่งจะส่งผลให้คนตาบอดมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น โดยทางสมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทยสาขาภาคเหนือตอนล่างหวังไว้ว่าคนตาบอดจะมีความรู้ความเข้าใจในการเพาะปลูกพืชผักที่มีประโยชน์และปลอดสารพิษคนตาบอดนำความรู้ที่ได้ไปใช้ในการดำรงชีวิตได้คนตาบอดมีภูมิคุ้มกันในการดำรงชีพและมีสุขภาพที่ดีทั้งทางด้านร่างกายและจิตใจสร้างอาชีพและรายได้เสริมให้กับคนตาบอดพร้อมทั้งช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายด้านอาหารในครัวเรือนของคนตาบอด
ครับในวันนี้ก็มีความยินดีอย่างยิ่งได้มาเปิดการฝึกอบรม นะโครงการ
พวกเรามีคำถามหรืออะไรช่วงที่อาจารย์บรรยายก็ยกมือได้
เกษตร ทฤษฎีใหม่ คนตาบอดนะฮะ
ถามได้เลยไม่ต้องเกรงใจ
ก็
มา
ในปัจจุบันนี้คนตาบอดเนี่ย
แล้วก็เดี๋ยว
ก็มีความสามารถหลาย
เสร็จแล้วก็อาจจะ
ท่านนะมีทั้งหลายอาชีพ ในกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
คอนโด
ก็ยินดีที่ในจังหวัดพิษณุโลกนี่มีหลายหน่วยงานครับ ที่จะร่วมกันสนับสนุนทางด้านวิชาการ ทางด้าน แปลงสาธิตเรียนรู้ต่างๆวิทยากรต่างๆมาให้ความรู้นะครับ
กลับไปด้วย
ให้ความร่วมมือปัจจัยการผลิตที่จะสนับสนุน
ดีไหม
ให้กับเกษตรกร
แดด
ผู้พิการทางด้านตาบอดเนี่ยนะครับ
หนาวเหรอ
เป็นนับว่าเป็นนิมิต หมายอันใหม่ที่
สังเกตไปก่อน
ทางสมาคมคนตาบอดประเทศไทยในภาคเหนือตอนล่างเนี่ยได้
เราก็ได้นะคะ
จัดทำโครงการนี้ขึ้น ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีให้กับ พี่น้องคนตาบอดที่ มีศักยภาพในการทำการเกษตร โดยเฉพาะเกษตร
เรื่องเกษตรนะคะ
ผสมผสานนะผักสวนครัว เพื่อเป็นการลดรายจ่าย แล้วก็เป็นเน้นผักปลอดสารพิษ ซึ่งในปัจจุบันนี้พืชผัก ต่างๆที่จำหน่ายในท้องตลาดก็เป็น
มีอาหาร
มีสารพิษเยอะนะฮะใช้สารเคมีมาก
ทานเจด้วย
ถ้าปลูกไว้บริโภคเองในครัวเรือนเนี่ยจะมีให้ท่านมีสุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บป่วยนะครับ ยินดีในงานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ย
มีทั้งกาแฟ
ยินดีให้ความ
น้ำมะขามนะคะ
ร่วมมือสนับสนุน
ญาติที่มา
สมาคม อย่างเต็มที่นะครับ
ช่วยยกได้เลย
ครับก็โครงการนี้นะครับเป็นการโครงการเกษตรกรตาบอดตามแนวทฤษฎีใหม่ นะฮะที่เป็นโครงการ เริ่มของเราที่จากการที่เราลงพื้นที่ ได้พบคนตาบอดในภาคเหนือตอนล่างเราเนี่ยนะฮะก็เจอว่าคนตาบอดเราเนี่ย หลายคนมีพื้นที่ดินมีหลายคนไม่ได้ประกอบอาชีพอยู่ที่บ้าน นะฮะเราก็เลย เกิดแนวคิดว่า จะทำยังไงให้เขามีอาชีพได้ นะฮะ โครงการนี้นะฮะก็คือ อยากจะเพิ่มเป็นทางเลือกหรือว่าช่องทางเรื่องของอาชีพ ใหม่ๆ ให้คนตาบอดทำได้ นะฮะ สามารถใช้ชีวิตร่วมอยู่กับครอบครัวได้ ในพื้นที่ นะฮะ โครงการนี้นะฮะก็จะมี ระยะเวลาเนี่ยดำเนินการอยู่3วันนะคือ24 25 26 กุมภาพันธ์ นะครับกิจกรรมก็จะมีเรื่องของการให้ความรู้เรื่องการบรรยายนะฮะว่า เรื่องของประโยชน์ของสมุนไพรเรื่องการดูแลสุขภาพ ต่างๆนะฮะภูมิปัญญาพื้นบ้าน แล้วก็มีกิจกรรมเรื่องของการภาคปฏิบัติก็จะมี เรื่องของน้ำหมักชีวภาพ แล้วก็การ เพาะถั่วงอกคอนโดนะฮะ แล้วก็หลายๆที่ว่าคนตาบอดเนี่ยสามารถทำได้ในแล้วก็ทำร่วมกับทางครอบครัวได้ นะฮะครับก็ จัดที่ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงตำบลหนองกุลาอำเภอบางระกำ ครับ
ผมนายคำพันธ์นวลเกตครับ มาจากเพชรบูรณ์ครับผม ก็ ขอบคุณทางสมาคมแห่งประเทศไทยครับภาคเหนือตอนล่าง ผมได้มาอบรมครั้งนี้ผมได้ความรู้ดีมากครับ ที่ผมได้รับการอบรมครั้งนี้นะครับผมก็จะทำได้ครับโดยเฉพาะถั่วงอกกับ น้ำหมักชีวภาพ หน่อกล้วยนี่แหละครับ ก็ขอบคุณ ศูนย์เรียนรู้ และสาธิตภาคเหนือตอนล่างครับ ที่ได้ช่วยเหลือคนตาบอดจะได้มีอาชีพทำ หรือไม่ก็ได้ช่วยเหลือครอบครัวของตนเองครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันสมใจเสงศิลป์ สมาชิกสมาคมคนตาบอด จังหวัดพิษณุโลก สาขาภาคเหนือตอนล่างค่ะ ก็ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทางสมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทยค่ะ ที่ให้โอกาสพวกผู้พิการตาบอดมาฝึกอาชีพ เพาะถั่วงอกคอนโด แล้วก็ทำ น้ำหมักชีวภาพ ในโครงการเกษตรทฤษฎีใหม่ ค่ะ ซึ่งการอบรมในวันนี้ ผู้พิการตาบอด มีความสุขกันมากที่ว่าได้เรียนรู้อาชีพเสริมกันนะจ๊ะ แล้วก็ ในการอบรม ครั้งนี้ก็สามารถเอาไปปฏิบัติจริง แล้วก็ สามารถทำ ใช้แล้วก็ ทำเสริมอาชีพกันได้อะจ๊ะ
ครับ ก็ขอแนะนำตัวนะครับผมชื่ออดุลอยู่เมือง นะครับปัจจุบันเป็นเกษตรอาสาพัฒนาชุมชนนะครับ โครงการนี้ผมได้รับมอบหมายหน้าที่นะครับให้เป็นวิทยากร แนะนำความรู้ในด้านของการเพาะถั่วงอกนะครับแล้วก็การทำน้ำหมัก ชีวภาพและปุ๋ยหมักชีวภาพนะครับ สำหรับผู้เข้าอบรมก็เป็นผู้ที่สูญเสียทางสายตานะครับ ก็มีความสนใจมีความตั้งใจดีในการเรียนรู้ นะครับและหวังว่าการเพาะถั่วงอกคอนโดหรือการทำน้ำหมักชีวภาพปุ๋ยหมักชีวภาพก็จะเป็นความรู้ นะครับส่วนหนึ่งที่ ผู้สูญเสียทางสายตาก็สามารถนำไปปฏิบัติได้และเกิดประโยชน์สูงสุด และเป็นการลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนได้ดีครับผม
ครับ สวัสดีครับพี่น้อง ชมรมคนตาบอดที่มาอบรม ในศูนย์เรียนรู้ของเรา ในนาม ของชมรมคนตาบอดผมทองปานเผ่าโสภาเป็นหัวหน้าศูนย์ อบรมแห่งนี้ครับ ก็ยินดีต้อนรับพี่น้องคนตาบอดที่มาเรียนรู้ เรื่องอาชีพนะครับไม่ใช่ว่าเราจะนวดอย่างเดียวแต่มาเรียนรู้เรื่องหลายๆเรื่อง ในศูนย์แห่งนี้ก็พี่น้องคนตาบอดก็ได้รับ ความรู้ไปหลายเรื่องแต่อีกเรื่องนึงซึ่งผมเน้นมากที่สุดคือเรื่องสุขภาพอย่างน้อยก็สุขภาพดีไม่มีขายจะได้ไม่เป็นภาระแก่ผู้อื่นมากเกินไปถ้าสุขภาพเขาดีไปอย่างเดียวเนี่ยทุกเรื่องก็คงจะดีไปหมดนะครับผมเข้าใจอย่างนั้นก็เลยให้ทั้งความรู้เรื่องสุขภาพและความรู้การผลิตการเรื่องทำอยู่ทำกิน แล้วก็จะได้พึ่งพาตนเองได้ครับผม คิดว่าจะเอาไปประกอบอาชีพได้ขนาดไหนก็ผมว่าได้ 100% เลยครับเพราะว่า ตาบอดก็ทำได้แต่สิ่งที่จำเป็นที่สุดคือเรื่องตลาดนั่นแหละผลผลิตออกมาแล้วถ้าขายไม่ได้เขาก็จะไม่ทำ คนเราก็ต้องช่วยเขาเรื่องการตลาดคิดว่าทำได้ 100% ครับผมครับต้องขอบคุณทางหน่วยงานราชการที่สนับสนุนโครงการนี้นะครับแล้วก็เอกชนด้วยที่สนับสนุน เรียกว่าเอื้ออาทรต่อกันแม้แต่คนตาบอดก็ยังมีผู้ที่เห็นคุณค่าคุณประโยชน์ของคนตาบอดอยู่ต้องขอบคุณ ทางทีมงานวิทยากรทั้งคุณสุทั้งคุณสมบูรณ์และหลายๆท่านที่เจ้าหน้าที่ที่พามานะครับก็เอาภาระเรื่องนี้ก็ต้องขอบคุณท่านเป็นอย่างมากครับผม